เทวดาเตือนภัย ทุกชีวิตที่เกิดมา ล้วนปรารถนาให้ตนเองมีความสุข มีความปลอดภัยจากอันตรายต่างๆมีอายุยืนยาว ส่วนใหญ่กลับดำเนินชีวิตด้วยความประมาท หลงไปก่อทุกข์ให้กับตนเอง ความสุขที่ปรารถนา จึงเป็นเพียงแค่ความฝัน คล้ายกับพยับแดด ที่หาตัวตนแท้จริงไม่ได้ สุดท้ายเมื่อผลแห่งความประมาทมาถึง ชีวิตของบุคคลเหล่านั้น ย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงความทุกข์ไปได้ ความไม่ประมาทเป็นเสมือนเกราะคุ้มภัยอันวิเศษ ที่ยากจะหาเกราะใดๆเทียบได้ ในทางตรงกันข้าม ถ้าไม่มีการเตรียมพร้อม มัวหลงเพลิดเพลินในการใช้ชีวิต ไปกับสิ่งไร้สาระ ย่อมจะหนีผลแห่งเหตุที่ตนทำไว้ไม่พ้น เพราะเหตุในวันนี้คือผลในวันหน้า เหตุดีผลย่อมดี ถ้าเหตุไม่ดีผลย่อมไม่ดี ไม่มีผู้ใดสามารถหนีผลที่ตนทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความชั่วก็ตาม การดำเนินชีวิตเพื่อไปสู่หนทางที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศ จนถึงผู้นำสถาบันครอบครัว ล้วนมีความสำคัญทั้งสิ้น เพราะจุดแปรเปลี่ยนของความเจริญ และความเสื่อมอยู่ที่ ผู้นำที่ดีย่อมจะนำไปสู่ความเจริญ ความผาสุก ตรงกันข้ามหากผู้นำไม่ดี ย่อมนำไปสู่ความหายนะ นำไปสู่ภัยพิบัติ หากเราได้ผู้นำที่ดีไม่ประมาท มีสติปัญญาเห็นโทษภัยแม้เพียงเล็กน้อย แม้อยู่ในห้วงวิกฤต ก็สามารถเปลี่ยนเป็นโอกาสที่ดีได้ บุคคลผู้ไม่ประมาทในชีวิตนั้น หากมีกิจการงานใดๆที่ต้องทำ บุคคลนั้นจะรีบกระทำ อีกทั้งไม่ดูเบาแม้ภัยเพียงเล็กน้อย เมื่อทำแล้วประโยชน์สุขย่อมบังเกิดขึ้น กับหมู่คณะของตนด้วย เพราะฉะนั้น การฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้นำที่ดีเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เราจะปล่อยให้เพื่อนร่วมโลกของเรา ถูกแนะนำโดยคนพาล แล้วพบกับความหายนะ พบกับความทุกข์ทรมาน หรือบางครั้ง แต่ละคนที่ใช้ชีวิตของตนอย่างประมาทอยู่แล้วนั้น ยังถูกชักนำไปในทางเสื่อมอีก บุคคลเหล่านั้นจะพบกับความทุกข์ความลำบากสักเพียงใด ดังมีตัวอย่างเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอดีตดังนี้ ครั้งที่พระเจ้าพมทัตเสวยราชสมบัติ ในกรุงพาราณสี ไม่ไกลจากตัวเมืองมีหมู่บ้านช่างไม้ 1,000 ครอบครัว พวกช่างไม้ได้กู้หนี้ยืมสินไว้มาก ไม่สามารถใช้คืนเจ้าหนี้ได้ จึงพากันหนีไปอยู่ที่อื่น ได้ชวนกันเข้าป่าเพื่อไปตัดไม้มาต่อเป็นเรือขนาดใหญ่ ครั้นตกกลางคืน ต่างพาบุตรและภรรยาของตนขึ้นเรือ เรือถูกกระแสลมพัดพาไปจนถึงเกาะแห่งหนึ่ง ท่ามกลางมหาสมุทร เป็นเกาะที่เต็มไปด้วยผลไม้นานาชนิด ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ บนเกาะนั้นมีชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ เนื่องจากเรืออับปางระหว่างทาง บนเกาะนี้เขาเลี้ยงชีวิตด้วยข้าวสาลี เคี้ยวกินอ้อยเป็นต้น จึงมีร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ แต่เปลือยกาย มีผมและหนวดเครารกรุงรัง เมื่อพวกช่างไม้ไปถึง ต่างคิดว่า เกาะนี้น่าจะมีคนคุ้มครอง พวกเราทั้งหมดต้องถึงความพินาศเป็นแน่แท้ พวกเราต้องสำรวจเกาะนี้ให้ดีเสียก่อน จึงส่งบุรุษ 7-8 คนที่กล้าหาญแข็งแรง ให้ตระเตรียมอาวุธครบมือ เพื่อไปสำรวจทั่วทั้งเกาะ ขณะเดียวกัน บุรุษคนนั้นกำลังบริโภคอาหารเช้า แล้วก็ดื่มน้ำอ้อย นอนร้องเพลงอย่างสบายอารมณ์ บนผืนทรายอันน่ารื่นรม พวกที่เสียงเพลง จึงเดินตามเสียงนั้นไป พบบุรุษนั้นเข้าก็ตกใจกลัว คิดว่าต้องเป็นยักษ์แน่ๆ ต่างง้างธนูเตรียมจะยิง เมื่อบุรุษนั้นเห็นคนง้างธนู ด้วยความกลัวจะถูกฆ่า จึงวิงวอนว่า ฉันไม่ใช่ยักษ์ ฉันเป็นคนธรรมดา โปรดไว้ชีวิตฉันเถิด อ้อนวอนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนคนเหล่านั้นแน่ใจว่าเป็นมนุษย์ คนเหล่านั้นได้พูดคุยซักถาม ถึงสาเหตุที่มาอาศัยอยู่บนเกาะนี้ เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พลางพูดว่า พวกท่านมาถึงที่นี่ได้ด้วยบุญของตน เพราะเกาะนี้เป็นเกาะอุดมสมบูรณ์ ไม่ต้องลงมือทำการงานใดๆก็มีชีวิตอยู่ได้อย่างสบาย ข้าวสาลีเกิดขึ้นเอง ขอเชิญพวกท่านอยู่กันอย่างสบายใจเถิด ครั้นถูกถามว่า แล้วอันตรายอย่างอื่นไม่มีหรือ เขาตอบว่าภัยอย่างอื่นไม่มีหรอก แต่เกาะนี้มีอมนุษย์ครอบครอง หากพวกอมนุษย์เห็นอุจจาระ และปัสสาวะของพวกท่านเลอะเทอะ พวกอมนุษย์จะโกรธมาก ฉะนั้นเวลาขับถ่าย พึงขุดหลุมทรายและเอาทรายกลบด้วย ภัยบนเกาะนี้มีเพียงเท่านี้แหละ พวกท่านอย่าเผลอเลยล่ะ ตั้งแต่นั้นมา พวกช่างไม้อาศัยอยู่บนเกาะนั้นอย่างสุขสบาย ในบรรดาช่างไม้ทั้ง 1,000 ครอบครัว มีช่างไม้2 คนเป็นหัวหน้า แบ่งเป็นฝ่ายละ500ครอบครัว หัวหน้าทั้งสองนั้น คนหนึ่งเป็นพานมัวเมาในรถ คนหนึ่งเป็นบัณฑิต วันหนึ่งพวกฝ่ายพาลคิดว่า พวกเราไม่ได้ดื่มสุรามานานแล้ว เรามาทำเมรัยด้วยน้ำอ้อยดื่มกันเถิด จากนั้นพวกเขาช่วยกันทำสุราเมรัยดื่มกัน พากันร้องรำทำเพลง ขับถ่ายแล้วไม่กลบ ทำให้เกาะนั้นสกปรก เหล่าเทวดาโกรธคนพวกนี้ ที่ทำสถานที่ให้สกปรก จึงคิดจะให้น้ำทะเลท่วมเกาะ โดยกำหนดเอาวันเพ็ญอุโบสถ อีก15 วันจากนี้ไป จะให้น้ำทะเลท่วมฆ่าพวกมนุษย์ให้หมดทีเดียว เทพบุตรองค์หนึ่งผู้เป็นผู้ทรงธรรม มีความเมตตาสงสาร จึงประดับกายด้วยอาภรณ์ทั้งปวง ทำเกาะให้สว่างทั่วทั้งเกาะ ยืนอยู่กลางอากาศด้านทิศเหนือ กล่าวว่า ช่างไม้เอ๋ย พวกเทวดาพากันโกรธพวกท่าน พวกท่านอย่าอยู่ที่นี่เลย เพราะล่วงไปกึ่งเดือนนับจากนี้ไป พวกเทวดาจะบันดาลให้น้ำทะเลท่วมเกาะ เพื่อฆ่าพวกท่านทั้งหมด พวกท่านจงพากันออกจากเกาะนี้หนีไปเสียเถิด เมื่อกล่าวแล้วเทพบุตรก็กลับไป ครั้นเทพบุตรไปแล้ว เทพบุตรอีกองค์หนึ่งซึ่งมีใจเหี้ยมโหดคิดว่า ถ้าพวกนี้เชื่อถ้อยคำของเทพบุตรองค์นี้ จะพากันหนีไปหมด เราต้องห้ามพวกเขาไว้ เพื่อให้พวกเขาถึงทั้งหมด เทพบุตรจึงประดับเครื่องประดับที่อลังการอันเป็นทิพย์ ยืนอยู่กลางอากาศด้านทิศทักษิณ ถามพวกช่างไม้ว่า เทพบุตรองค์หนึ่งมาที่นี่หรือ ครั้นพวกนั้นตอบว่ามาจริงๆ เทพบุตรรีบถามว่า เขาพูดอะไรกับพวกเธอเล่า พวกช่างไม้ตอบว่า มาบอกเรื่องน้ำจะท่วมเกาะ เทพบุตรพูดว่า เพราะเขาไม่อยากให้พวกเธออยู่ที่นี่ จึงพูดด้วยความเครียดแค้น พวกเธอไม่ต้องไปที่อื่นหรอก อยู่ที่นี่เหมือนเดิม ไม่ต้องไปไหนหรอก จากนั้นก็อันตรธานจากไป หัวหน้าช่างไม้ที่เป็นพานฟังถ้อยคำ ของเทพบุตรผู้เหี้ยมโหดก็เชื่อ จึงบอกพวกช่างที่เหลือว่า เทพบุตรในทิศอุดรกลัวพวกเราจะสบายเกินไป จึงหาทางแกล้งพวกเรา ส่วนเทพบุตรด้านทิศทักษิณนี้ อยากให้พวกเราสบาย พวกเราอยู่ที่นี่ต่อไปเถิด พวกช่างไม้500คนที่หมกมุ่นในรถ ต่างเชื่อถ้อยคำของหัวหน้าช่างไม้นั้น ฝ่ายช่างไม้ที่เป็นบัณฑิต ไม่ยอมเชื่อถ้อยคำของช่างไม้ที่เป็นพาล จึงเรียกช่างไม้ของตน พร้อมกล่าวว่า เทพยดาเหล่านี้พูดไม่ตรงกัน ตนหนึ่งบอกว่าจะมีภัย ตนหนึ่งบอกว่าปลอดภัย เพื่อความไม่ประมาท พวกเราจงช่วยกันต่อเรือใหญ่ให้มั่นคง เพราะถ้าเทพบุตรในทิศทักษิณพูดจริง เทพบุตรในทิศอุดรก็พูดผิด หากไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้น เรือของพวกเราก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่หากเทพบุตรในทิศอุดรพูดจริง เราทุกคนจะได้ลงเรือข้ามไปฝั่งโน้น โดยปลอดภัย พวกเราไม่ควรเชื่อคำของใครง่ายๆ เพราะบุคคลใดไม่ประมาท เลือกเส้นทางสายกลางไว้ ย่อมได้ฐานะอันประเสริฐ พวกช่างไม้ผู้ฉลาดจึงชวนกันต่อเรือ พวกเขาบรรทุกเครื่องอุปกรณ์พร้อมสรรพ แล้วมาพักอยู่ในเรือ ครั้นถึงวันเพ็ญคลื่นได้ออกซัดขึ้นจากท้องทะเล เริ่มจากประมาณเพียงเข่าซัดล้างเกาะก่อน ช่างไม้ผู้บัณฑิตรู้ถึงอันตรายแห่งท้องทะเล รีบปล่อยเรือออกทะเลไป แต่ครอบครัวอีกห้าพวกช่างไม้ผ่าน ต่างพากันพูดว่า คลื่นจากท้องทะเลซัดสาดมาเพื่อจะล้างเกาะเท่านั้นเอง หลังจากนั้นคลื่นในท้องทะเลได้ซัดสาดจนถึงสะเอว เพียงชั่วคนเพียงชั่วลำตาล น้ำทะเลได้พัดพาคนพาลเหล่านั้น ถึงแก่ความตายทั้งหมด ส่วนช่างไม้ผู้เป็นบัณฑิต และหมู่คณะ สามารถหนีรอดไปได้โดยปลอดภัย ช่างไม้ที่ถึงความย่อยยับ เพราะประมาท มองไม่เห็นภัยในเบื้องหน้า จึงพากันพินาศหมดสิ้น จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่า ความไม่ประมาท เตรียมตัวให้พร้อม ที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์นั้น นอกจากจะได้ชื่อว่า เป็นอยู่อย่างผู้มีสติปัญญาแล้ว ยังได้ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความสุข มีความสมหวัง และปลอดภัยอีกด้วย เตรียมพร้อมที่ดี เป็นการรับประกันความสำเร็จในชีวิต ชีวิตจะมีความสุขและสมหวังได้นั้น ต้องมีการเตรียมพร้อมไว้เสมอ โดยเฉพาะความพร้อมในการเดินทางไกลในวัฏสงสาร ยิ่งต้องมีความพร้อมเสมอ เพราะการเดินทางในวัฏสงสาร ไม่ใช่เรื่องพอดีพอร้าย แต่เป็นความทุกข์ปนความสุขที่ยาวนานมากๆ ถ้าเราเตรียมพร้อมเสมอ นั่นหมายถึงเราจะได้พบกับความสุข และความสำเร็จตลอดกาลนาน แต่หากเราประมาทไม่เตรียมตัวให้พร้อม เมื่อถึงคราวหลับตาลาโลก นั่นหมายถึง เราจะต้องแสนสาหัส ในสัมปรายภพยาวนาน การเตรียมตัวให้พร้อมในการเดินทางไกลในวัฏสงสาร คือการสร้างบุญบารมีนั่นเอง การสร้างเรือของกลุ่มคนผู้ไม่ประมาท แล้วรอดพ้นจากการถูกน้ำท่วมได้ฉันใด การสร้างบารมีด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาเป็นต้น ก็ฉันนั้น เพราะบารมีเหล่านี้เปรียบเสมือนนาวาแห่งธรรม ที่จะนำพาเราไปสู่ฝั่งอันปลอดภัย คือนิพพานนั่นเอง